ใครอยากมีรถคันแรกผ่อนราคาเบาๆ ออโต้วิลล่าจัดไว้ให้แล้วค่ะ คันนี้นะคะนิสสันอเมร่าราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ และคันนี้นะคะ Toyota Altis ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะ Toyota Yaris ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะ Mazda สอง ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส ปี ยี่สิบเอ็ด ราคาตั้งขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้ Toyota Corolla หนึ่งจุดแปด Hybrid ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และสำหรับโปรโมชั่น Autovilla วันนี้นะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าบริการส่งรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดสามเก้า เท่านั้นเองค่ะ และซิกแมนรับประกันเครื่องยนต์ สองหมื่น โล สอง ปีให้ด้วยค่ะ ใครที่สนใจติดต่อเบอร์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ